ตายตายตาย ลงมาลง ลงลงลง ตายหนึ่ง อุ้ยเชี่ยโดน
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปเกมมานานพอสมควรนะครับ ตอนนี้นะครับผมกลับมาพร้อมกับเกมที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมอย่างมากนะครับในเวลานี้ นั่นก็คือ GRAYZONE WARFARE นั่นเองครับผม โอเคแหละ เรื่องราวต่างๆผมให้ในเกมก็คงจะมีสตรีมเมอร์ท่านอื่นนะครับ ก็ได้ลงคลิปไปหลายๆคลิปแล้วครับ ส่วนตัวผมเองคงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะครับ เพราะว่าสตรีมเมอร์หลายๆท่านก็ได้ลงคลิปเกี่ยวกับเกมนี้ไปมากพอสมควรแล้ว โอเคครับ ไม่ต้องเสียเวลาเราไปดูกันเลยครับว่าผมมาทำอะไร
ไม่มี จะไม่มีแล้วตรงก่อสร้าง มีตัวมีตัวโอเค เออเข้าจุดปะทะละ บุรกูลตัวนั้นรู้จักบุรกูลปะ ตัว
รู้จัก
เออบุรกูลอยู่ที่ไหน เดี๋ยวบอกก็อยู่ในปักหญ้าเก่ง
อืม
บุรกูลอยู่วังเวียงตอนนี้เขาบอกว่าค่าเงินลาวโคตรอ่อนอะ คือบาทไทยหนึ่งแรกได้เจ็ดร้อยกีบอะคือไปเที่ยวทีนี่แบบไอ้นี่เลย ไอ้ไอ้นี่เป็นพระเจ้าเลยมหาเศรษฐีเลย แต่ตอนนี้มันมีข่าวว่า ร้านค้าแม่งตั้งเรทแลกเงินเองโอ้โหโคตรบ้าเลย
โอเคครับ คงจะมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ สงสัยว่าบูรากูลคืออะไรนะครับบูรากูลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีอยู่จริงนะครับ
จากบาทหนึ่ง แลกสามร้อย
ซึ่งก็ตั้งอยู่ในเมืองวังเวียงนะครับ
ตอนนี้เราไม่มีตังค์ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับประเทศลาว
งั้นเราก็
ซึ่งผมก็ได้ดูรูปสถานที่ท่องเที่ยวจริงมาแล้วนะครับ
ปืนไปเที่ยว ในเคาน์เตอร์ก่อน
สวยงามมาก เป็นสระน้ำสีฟ้าใสเลย
ตอนนี้เข้าร้านอยู่
สระน้ำธรรมชาติด้วย
ไม่รับเงินตังค์
น่าท่องเที่ยวจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในเกมเนี่ยจะทำเหมือนของจริงแค่ไหนนะครับ
ไปแลก
โอเค ถือปืนลุยกันเข้าไปเลย
ไปย่อยนี่แหละ เห็นอะไรข้างบนยัง สะพานโล่งนะ บนบ้านใช่ไหม มีปะ เจอแล้วมันเจอแล้วมันเจอแล้วเจอแล้ว ไม่ทันแล้ว เอียงเอียงเอียงร้อยหกห้าร้อยหกห้า เหี้ยเดี๋ยวไม่เจอ ซอง sniper พี่โยนระเบิดเหรอ ไม่เห็นตัวว่ะ เสียเปรียบว่ะ เดี๋ยว มันอยู่ไหนวะ ตาย ตัวหนึ่ง ตาย ไปคืบเลย ตายตายตาย เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งคือค่อยคืบไป ข้างหน้าผมประเมินไม่ได้ เดี๋ยว reload แป๊บ แปดนัด ทำไงดีวะ ไม่พอ เอ้ยมาแล้วเว้ย ไอ้เชี่ยย่าบัง ไม่เห็นไม่เห็น ตายตายเปล่า เจออีกไปอีกตัวหลัง ตาย ผมคืบอยู่ผมคืบอยู่ กำลังเข้าใกล้ตัวบ้านแล้ว ไอ้ปัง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 เมื่อกี้ไปไหนละ ลวง ลงไหมไม่ลง ลงลงลง ขวาไม่เห็นขวาไม่เห็นขวาไม่เคลียร์ขวาไม่เคลียร์ ขวาเป็นไงบ้าง อ๋อมาแม่แหละ โอ้เรียกแล้วเรียกเรียกแล้วเหรอเรียกแล้วเหรอว่ายิงติดเก้าอี้เกือบแล้วกู พี่พี่พอมาหน้าซุ้มเลย ผมติดหน้าซุ้มแล้ว อยากเล่นริมๆมากกว่า ว่าเดี๋ยวว่า ตายคู่ตายคู่ เก่งซับหน่อยซับหน่อย ไปแล้วไปแล้ว ตาย
เหนื่อยแล้วเนี่ย
หน้าหน้าซุ้มหน้าซุ้มพี่หน้าซุ้มทางเข้าอ่ะ มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ยังไม่เห็นป่ะไม่เห็นไม่เห็นผมไม่เห็น คอสหน่อยคอสหน่อย ยังไม่เข้ายังไม่เข้าเข้าไม่ได้ ไม่เห็นข้างหน้า ไหนวะ เหมือนมันเดินมาพี่ผมเติมกระสุนแป๊บนึง เอาไงดี เข้าละชิดซ้ายปะ เข้าเข้าละชิดขวาเลย เดี๋ยวผมซ้ายเอง ไม่หมดไม่หมด ค่อยคืบอยู่ โอ้ พี่เก่งอยู่ไหนพี่เก่ง ลง เข้าลงไม้ก่อนดีกว่าไม่เดี๋ยว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเต็มตัวเต็มตัว
เออ
หน้าผมหน้าผมผมไม่เห็น
เห็นแล้วเห็นแล้ว ล่วงแล้ว
น่าจะฝั่งพี่อะ เดี๋ยววะไม่เห็นวะ
<laughs>
ไม่ออกมา
โดนระเบิดไป
น่าจะโดนระเบิด
ระเบิดหมดแล้ว
เทขวานะไม่เห็นวะ น่าจะมาทางขวาไปเยอะ เอาไงดีวะ ผมต้องคุมซ้ายพี่ไป เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยววะ โอ้ยแต่ว่า ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น พี่
โอ้
โยนระเบิดหน่อยโยนระเบิดหน่อย
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ล่วง
ไม่โยนเบ้า
คือจริงๆบอก
เฮ้ยเฮ้ยขวามีเฮ้ยซ้ายมีซ้ายมี
บอกได้
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วมันกดมาบีบมาบีบมาผมรออยู่ รอรับมันอยู่
เอ้ย
อยู่ไหนแล้ว
เสร็จเรื่องอะไรดูหนังกันนะ
หลังหลังพี่ผมอยู่หลังพี่ เดินกดละผมผมผมจะเดินกดละ
ดูซีรีส์พี่
ฮะ
ดูซีรีส์
ไม่โดนไม่โดนมัน
ไม่แต่จันกู้มันเลยก็
เลือดตก อยู่หลังห้องน้ำเดี๋ยว จะเดินกดละ
นี่หมด
ไหนวะ ตายหนึ่ง อุ้ยเชี่ยโดน แอบก่อนแอบก่อน อยู่ ห้ามเลือกก่อนห้ามเลือกก่อนปิดประตูปิดประตู
อะไร ก็
ปิด
เฮ้ย
ปิด
ปิดปิดปิด
ไม่ลงไม่ไม่ไม่พี่ขวางประตูอยู่ปิดปิดเออ
ปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
กล่องอะไรเนี่ย กล่องเอเคกูเข้าวัด
พันเลือดพันผ้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมา มันได้อยู่ข้างเลยโอ้โหแม่งโดนแซวได้ เลือดตกเลือดเลย พันอยู่พันอยู่ ห้ามเลือดก่อนห้ามเลือดก่อนแป๊บนึง ไม่ไหวว่าห้องผ่าตัดว่ะ พี่เก่งมามาอยู่ตรงนี้มา
เข็มอยู่นี่ มีปวดไหม
เหี้ยไม่หายวะ มันไม่หายวะ แป๊บนึงนะปั๊มเลือดอีกโอ้หลายอย่างกันเว้ยโดนทะลุเกาะเลย เออดีขึ้นละดีขึ้นละเดี๋ยวเพิ่งนะ
ตัดร้อน
เดี๋ยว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 เพิ่ง เสร็จเสร็จรอบก่อนโอเคได้ละได้ละ ขอเช็คปืนก่อน โอเคพร้อม เอาไงดี เปิดประตู
ดูดิ
โอ้ผมโดนบัง
เดี๋ยวอยู่ขวา หรือซ้ายวะ
ค่อยๆออก ซ้ายซ้ายค่อยๆออกทีละคนดีกว่า
ออกซ้ายไหม
ระวังอย่าหันน่ะฝั่งนั้นแหละฝั่งนั้นแหละ ผมเป็นล็อกซ้ายให้นะ
เฮ้ยเห็นย่าใคร
ย่าผมผมไปโลซ้ายให้ โอเคมันอยู่หน้าผมมันอยู่หน้าผม
ว่า
อืม ตายตายเงียบละเคลียร์ละ แล้วเราต้องไปทำอะไรต่อเนี่ย
หลังเนี่ย ข้างหลังอะ
ข้างหลัง ไม่มี
เฮ้ยตรงไหน
นู่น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  สองตัวสองตัวสองตัว
ไม่เห็นไม่เห็น
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้ยฟิตมีอีกตัวไม่
ตัวนึง ตัวนึงอยู่ไหน
ไม่เห็นไม่เห็น หน้าจุดเดิม
ไม่กลัวว่ะ
เชื่อไหมอยู่หลังหญ้าวะ ปาระเบิดนะ
อาร์ตตัวนึง แต่งมา
ไม่รู้เห็น บุรกูลนะครับตอนนี้ นะน้ำน้ำไม่ใสเหมือนของจริงเลยบุรกูล แต่ของจริงน้ำใสมากโอ้ยไหนวะ อ่านจุดไม่ได้อ่ะ อยู่หลังหญ้า ต้องต้องอ้อมเล่นอ่ะ เดี๋ยว
ลงละลงละ
แน่ใจ
ก็หลังจากที่เคลียร์ศัตรูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ภารกิจต่อไปก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือนำแฟ้มเอกสารนะครับ
เป็น ไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยคานเนี่ยคานเนี่ย
กลับเข้าไปที่ฐานทัพของเรานั่นเอง ก็ถือเป็นอันจบภารกิจ แต่ มันไม่ได้มี
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
แค่นั้น ผมเจอบางอย่างที่สุดเซอร์ไพรส์เลย ก็ต้องไปดูกันครับว่าผมเจอกับอะไร
รั่วแม่งอะไรวะดาวย้าย ไปแล้ว
ออก
คัน ออก ไม่รู้
หมด
ติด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 เอาบักเอาเอาวิ่งไปไหนอะ
แต่
หลุดเหรอ หลกละหลุดแยะ ทำไมเห็นพี่เก่งหลุดอ่ะ เฮ้ย เล่นน้ำหน่อย เหี้ยแล้วขึ้นจากน้ำไม่ได้ เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล พี่เก่งหลุดหรือเปล่าอ่ะ
ก็ช็อกเล็กๆครับ อยู่ดีอินเทอร์เน็ตของผมเนี่ยมันก็เกิดมา restart ตอนที่ผมกำลังจะจบ quest พอดี แต่ว่าก็ยังโชคดีครับที่ภารกิจกับอาวุธที่อยู่ในตัวเนี่ยยังไม่ได้หายไปไหนโอเคครับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ
อ้าว หายหลุดอีกแล้ว อะไรวะ
ก็คงมาเล่น Grey Zone แบบ sample sample ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็คราวหน้านะครับก็จะเป็นเกมอะไรจะกลับมาลงคลิป
เฮ้ย
SCUM อีกไหม ก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามมาเราไว้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
โอ้อะไรเนี่ย
สวัสดีครับ